ก็ไม่สนใจนะเพราะตัวเองคิดว่ามองบนท้องฟ้าก็ยังเห็นเทวดาอยู่ยังไงแล้วเทวดาก็ช่วยเราอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความประมาทเอาเงินไปกินสุราไปเล่นการพนันจนกระทั่งเงินหมดบ้านไม่เหลือเลยต้องออกขอทานกินเนาะจนกระทั่งชีวิตเนี่ยลำบากจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตกำลังจะตายแล้วเงยมองบนท้องฟ้าก็ยังเจอท้าวสักกะเทวราชแล้วก็ชี้ว่าท้าวสักกะเทวราชเลยเนี่ยทำไมท่านไม่ช่วยเราเราเนี่ยเห็นท่านตลอดเวลาเลยเนี่ยเราลำบากขนาดนี้ทำไมท่านถึงไม่ช่วยเราท้าวสักกะเทวราชท่านก็ตอบมาว่าเราเนี่ยพร้อมจะช่วยเจ้าตลอดเวลาเลยแต่เจ้าเนี่ยไม่ยอมลงทุนทำธุรกิจอะไรเลยถ้าเจ้าทำธุรกิจนะเราจะไปช่วยดลบันดาลให้เจ้าเนี่ยมีลูกค้ามากมายเจ้าก็จะมีเงินมีทองแต่ว่าเจ้าเนี่ยไม่ทำงานการอะไรเลยแถมยังไปมัวเมาในอบายมุขไปดื่มสุราไปเล่นการพนันอีกแล้วอย่างเงี้ยเราจะช่วยเจ้าได้อย่างไรพอท้าวสักกะเทวราพูดเสร็จท่านก็วาบหายไปเลยนะชายหนุ่มคนนั้นที่เป็นลูกเศรษฐีก็เสียชีวิตไปพอตายไปเสร็จก็ไปเกิดในนรกนี่ก็เป็นเรื่องของบุคคลที่ไม่ save ตัวเองนะไม่ save ตัวเองใช้ชีวิตด้วยความประมาทเนาะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความที่ไม่ประมาทตรงนี้นี่สำคัญมากๆเลยเพราะปกติเราทุกคนเนี่ยคงไม่มีใครนะเป็นคนปกติแล้วเห็นเทวดาตลอดเวลาแบบชายหนุ่มผู้นี้หรอกแต่เป็นว่าเรายังมีพระธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละที่จะเป็นหลักในการยึดเหนี่ยวให้เรารู้ว่าอันไหนบุญอันไหนบาปอันไหนดีชั่วอันไหนควรไม่ควรเราจะได้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องเนาะ